อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุสิบเก้าครับ
อายุสิบเก้าขี่ S พันแล้วเหรอเราเน้นคาร์บอนใช่ป่ะรถคันนี้
ใช่ครับ
ส่วนมากจะมีแต่คาร์บอนนะเพื่อนๆดูจากรถเขานะก็มาเชสก็เป็นแสนแล้วเพื่อนๆเอ้ย arm ก็เป็นครอบเป็นคาร์บอนใช่ป่ะอันนี้อันนี้เป็นท่อท่อไม่ใช่ไม่ใช่ เอ อาร์ แท้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นงานเป็นงานไทยใช่ไหมครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาให้ดูกับ S พันนะ S พัน R R นี่ผมให้ดูรถก่อน S พัน R R นะ เน้นดิบๆอ่ะคันนี้ผมดูแล้วนะ จะเน้นดิบๆหน่อย เออคาร์บอนทั้งคันเลยมาคุยเจ้าของรถดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อมาเฟียครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงชื่อมาเฟียเลยเหรอ
ใช่พี่
โอ้ยเย้ยกูไม่ถ่ายได้ป่าวะ <laughs> แค่ชื่อกูก็กลัวแล้วอ่ะอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุสิบเก้าครับ
อายุสิบเก้าขี่ S พันแล้วเหรอ โอ้เพื่อนๆเดี๋ยวนี้เด็กอายุสิบแปดสิบเก้าขี่ S พันกันแล้วเนี่ย โอ้โหสุดยอดว่ะพี่งั้นก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องรถพี่ถามนิดนึงครับ
ได้ครับพี่
คันเนี้ย พ่อแม่ซื้อให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ คันนี้พ่อแม่ซื้อมาให้นะโอเคพ่อแม่ พ่อแม่น่าจะเป็นห่วงเรามากเลยเนี่ย
ห่วงมาก
ขี่ตัวพันขนาดเนี้ย อืมแต่เราก็ใส่ชุด safety ตลอดใช่ไหมมีหมวกมีหมวกตลอดเนาะ
ใส่มีหมวกมีถุงมือตลอดพี่
อืมก็พยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดอะว่างั้นเถอะ
ใช่
อืมโอเคงั้นเรามาไล่เรื่องรถกันก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ เอาจากข้างหน้าดีกว่าข้างหน้านี่ก็โอ้โหคาร์บอนแล้วอะ
คาร์บอน
เราเน้นคาร์บอนใช่ป่ะรถคันนี้
ใช่ครับ
ส่วนมากจะมีแต่คาร์บอนนะเพื่อนๆดูจากรถเขานะนี่ดีกว่าเราลงมาข้างล่างล้อดีกว่าล้อมาเชสมึงอายุเท่านี้มึงใส่ล้อมาเชสแล้วเหรอ <laughs> ล้อมาเชสก็เป็นแสนแล้วเพื่อนๆเอ้ยปั๊มเดิมเนาะ
ใช่ครับ
เออ พวกปั๊มเดิมพวกอกล่างก็เป็นสีดำด้านมาตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนหมดเลยนะเพื่อนๆตรงนี้เป็นคาร์บอนหมดเลย อืมเน้นคาร์บอน arm ก็เป็นครอบเป็นคาร์บอนใช่ป่ะ
ใช่
อืม คันนี้ต้องบอกว่าเน้นคาร์บอนเลยเพื่อนๆอันนี้พี่ถามนิดนึงเรื่องท่อเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นท่อท่อไม่ใช่ไม่ใช่ เอ อาร์ แท้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นงานเป็นงานไทยใช่ไหมครับ
ใช่
พี่ถามราคาได้ไหมพอรู้ราคาว่าต้องถามก่อน
ประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาท
ประมาณหลักหมื่นเนาะ
ใช่
อืมเป็นท่อไทยนะเพื่อนๆ อืมไม่ใช่ เอ อาร์ แท้
จะมีแคสข้างในตัวท่อตัวนี้
อืมมีแคสข้างในเรียบร้อยโอเค เออเว้ยโหท่อแม่งโคตรใหญ่ <laughs> ล้อก็มาเชนหมดเป็นนี่พวกนี้ก็เป็นคาร์บอนหมดเลยนะเพื่อนไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะ ตรงนี้เป็นคาร์บอนหมดเลยอะคือคันนี้ต้องบอกว่าเน้นคาร์บอนทั้งคันเลยดีกว่า ผมชอบติ๊กเกอร์นี้มากเลย อายุน้อยร้อยล้าน by เสี่ยโอ <laughs> อืม นี่คือผมให้ดูคร่าวๆนะคือน้องเขาเพิ่งจะอายุเท่านี้เขาแต่งรถขนาดนี้ผมว่ามันมันมันโอเคสำหรับตัวเขาแล้วอะ เอออันนี้อ่ะงั้นพี่มาคุยกับน้องต่อดีกว่า
ครับ
อันนี้ พี่ถามนิดนึงเวลาเอ่อครอบครัวหรือที่บ้านเนี่ยเขาเห็นข่าว bigbike ออกตามทีวีพวกเนี้ยเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเขาเขามีมาคุยกับเราป่ะ
มีพี่แต่ว่าเขาให้เรารู้ตัวเราอ่ะ
อ๋อ
เขาให้เรารับ
คือเราอย่าเกิน limit ตัวเองว่างั้นดีกว่าใช่ไหมขี่อย่าให้มันเกิน
ใช่ใช่
limit ตัวเอง limit รถอะมันมีเยอะอยู่แล้วล่ะใช่ไหม
ใช่
แต่อย่าให้มันเกิน limit ตัวเอง
ต้องห้ามใจตัวเองพี่
ต้องห้ามใจตัวเองเนาะ
ใช่
เอาแค่ตัวเองพอไหวใช่ไหม
ใช่
ก่อนก่อนจะมาขี่ตัวพันขี่อะไรมาก่อน
ขี่หกห้าศูนย์ก็
ขี่หกห้าศูนย์มาก่อนเนาะ
คันแรกเป็น อาร์ สิบห้าพี่
อ๋อ อาร์ สิบห้า แล้วโดดมาหกห้าศูนย์
ใช่
แล้วก็โดดมาเป็น S พัน
ใช่ครับ
อืมพี่ถามเลย S พันกับหกห้าศูนย์ต่างกันเยอะป่ะ
โอ้เยอะมากพี่
เยอะมากเลยเนาะ
ใช่
อืม <laughs> แค่ซีซีมันก็ต่างกันเยอะละ <laughs> อ๋อก็คือจะห้าแบบหกห้าศูนย์คงไม่ได้นะ
ไม่ได้
เปิดทีล้อลอยแล้วเนี่ย <laughs> ก็ก็ก็อย่างที่บอกอะเพื่อนๆเราเราห้ามน้องพวกนี้ไม่ได้หรอกว่าเออเฮ้ยโหขี่ตัวพันอายุเท่านี้เองอย่าเพิ่งไปขี่เลยเราเราห้ามเขาไม่ได้ครับแต่ว่าเราเราเตือนเขาได้เฉยๆดีกว่าว่าเออน้องต้องอย่าห้าวเยอะเพราะเด็กอายุก็ก็รู้ๆกันอยู่แล้วก็อย่าห้าวเยอะขับขี่ปลอดภัยดีกว่าเนาะ
แต่คันนี้ไม่ใช่สีไตนะ
โอ้โห คันนี้ไม่ใช่สีไตใช่ไหม
ใช่เป็นสีขาวแดง
อ๋อคันนี้เป็นสีขาวแดงเหรอ
แต่ว่าแรปมาพี่
อ๋อนี่คือแรปมาใช่ไหมครับ
ใช่พวกนี้แรปมาหมดเลยเนี่ยมันจะมี
อ๋อ
arm ข้างหลังเป็นสีดำถ้าสีไตจะเป็นสีโครเมียมอ่ะพี่
อ่าอ่าอ๋อเออเว้ยเฮ้ยเออว่ะเออ arm เป็นสีดำว่ะเออรถไอ้บอสมัน arm เป็นสีคมสีอีกสีหนึ่งนี่หว่า
อีกสีหนึ่งใช่
เออใช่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 อืม
นี่แรปมา
ตอนนี้เรียนอยู่ปีอะไรเนี่ยพี่ถามหน่อย
ปีสองครับ
ปีสองเหรอคือเรียนอย่างเดียวหรือทำงานด้วยเนี่ย
เรียนแล้วทำงานด้วย
ทำงานด้วยคือเอาง่ายๆคือเรียนด้วยแล้วเอาทำงานด้วยแล้วก็เอาตังค์มาผ่อนรถคันนี้ด้วย
ก็ผ่อนหอด้วย
ผ่อนหอด้วยโอ้ยแม่งสุดยอดเลยว่ะคือเอางี้ดีกว่าไม่รู้พี่จะลุก
ใช่
<laughs> พี่จะก้าวก่ายตัวเราเกินไปหรือเปล่านะถ้าตอบไม่ได้คือไม่ต้องตอบนะ
ได้ครับ
พ่อซื้อให้แล้วเราผ่อนเองหรือพ่อผ่อน
ช่วยกันผ่อนพี่
เอาไว้ว่าทั้งครอบครัวช่วยเราในการผ่อนรถคันนี้ถูกป่ะ
ใช่ ใช่ใช่
โอเคพอเข้าใจละ
ก็เงินดาวก็ตังตังจากรถคันเก่าคนไม่ช่วย
อ๋อคือขายคันเก่าไปแล้วก็เอาตังค์มาดาวน์รถคันนี้
ใช่ครับ
ถูกไหมแล้วก็ผ่อนเนี่ยก็คือช่วยกันผ่อนเนาะ
ช่วยกันผ่อน
กับพ่อแม่เนาะอืมโอ้โหคือพ่อแม่ก็เป็นห่วงเราอ่ะดูทรงแล้วอ่ะ
ใช่
เออก่อนเอางี้ดีกว่าพี่อยากถามมากเลยก่อนจะซื้อตัวพันมาได้เนี่ยขอนานไหม <laughs> นานเลยใช่ไหม
นานพี่ นาน
อืม
เพราะหกห้าศูนย์ก็แรงอยู่แล้วอ่ะ
เออก็จริงนะในในพี่ในในระดับอายุอย่างเราอ่ะพี่ว่าตัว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 คนเล็กเลย
ตัวนิดเดียวเอง
<laughs> เอารถอยู่ก็โอเคก็คือไม่ได้ขับเร็วมากเอาอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
คือพอพอรู้ limit ตัวเองตึงๆมือก็พอละ
ใช่
เนาะขี่บ่อยไหมครับ
ไม่ค่อยบ่อยพี่อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
อ๋อทีละครั้งสองครั้งขี่กับเพื่อน
ใช่
อืมโอ้โห
มีใครชวนไปไหนก็ไปหมด
ใครชวนไปไหนก็ไปโอ้ที่ผาย <laughs> สุดยอดจริงๆเลยก็คือนั่นแหละเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกครับคือบอกน้องได้มากสุดคือขับขี่ปลอดภัยพยายามใส่หมวกเอาไว้ safety ตัวเองให้มากที่สุด อย่าเกิน limit ตัวเอง limit รถแม่งมีเยอะอยู่แล้วตัวพันอ่ะแต่อย่าเกิน limit ตัวเองก็คงจะพอ โอเคโอ้ยังไงวันนี้ขอบคุณน้องมาเฟียพี่ชื่อชอบพี่ชอบชื่อน้องมากเลย
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับน้องมาเฟียโอเคครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ